ข่าวเด็ด เจ็ดแปดเก้า
ตะวันฉายปะทะยอดพนมรุ้งมีโอกาสสูงเดียคอนเฟิร์มเดียเกียรติเพชรเผยว่าชั่วโมงนี้คู่ชกของตะวันฉายพีเคแสนชัยให้เลือกเยอะมากมายโดยเฉพาะในรายของยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์ที่เป็นตัวเต็งสูงสุดตนบอกว่ามีโอกาสได้ชกกันสูงแต่ว่าต้องรอให้ตะวันฉายหายจากอาการบาดเจ็บที่แข้งซ้ายก่อนจากนั้นค่อยมาประกบคู่กันอีกทีโอเคตามนี้นะแฟนมวยเสี่ยโบ๊ทจัดหนักบุญหลงปะทะศักดิ์สิทธิ์เดิมพันสองล้านบาทเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรารัตนวงศ์จัดหนักจัดเต็มศึกมวยไทยราชดำเนินกับศึกเพชรยินดีกองทุนสวัสดิการเพื่อแฟนมวย วางคู่เอกบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทเดิมพันสองล้านกับศักดิ์สิทธิ์ต่อเป้าเปลี่ยนทรัพย์แปดริ้วพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์วันพฤหัสบดีที่เก้าพฤษภาคมนี้แฟนมวยห้ามพลาดโชคดีบูจากดาวชิงแชมป์ลุมพินีนะเจแปนแม้ว่าโชคดีนุ้ยกาแฟโบราณและจากดาววิษณุกลการจะชวดการชกเดิมพันแชมป์ช่องเจ็ดสีในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ไปแล้วแต่ทั้งคู่ยังได้ชกกันแน่นอนคราวนี้ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้แถมมีแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของเวทีลุมพินีเป็นเดิมพันอีกด้วยรอติดตามกันนะแฟนมวย
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน